การถอนเงินออกจากแอปเป๋าตังคลิปนี้เรามาทำความเข้าใจกันครับว่าวงเงินไหนสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับยอดเงินที่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้จากแอปเป๋าตังนะครับผมท่านผู้ชมครับวงเงินในแอปเป๋าตังนั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วนณตอนนี้นะครับก็คือวงเงินที่ G-Wallet และวงเงินที่เมนูคนละครึ่งนะครับผมซึ่งสองวงเงินนี้สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้เพียงหนึ่งวงเงินนะครับก็คือวงเงินจาก G-Wallet เท่านั้น ซึ่ง G-Wallet นั้นเป็นวงเงินที่เราเติมเงินของเราเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเติมผ่านช่องทางไหนผ่านเงินสดเข้าที่ร้านค้านะครับหรือว่าโอนผ่านแอปธนาคารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยนะครับออมสิน เติมผ่านช่องทาง เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่าใช้แบงค์ไหนๆก็ตามนะครับท่านผู้ชมก็คือวงเงินนี้เป็นวงเงินของเราที่เติมเข้าไปในแอปเป๋าตังมันจะเข้าไปที่ G-Wallet นะครับจะสังเกตว่าเมนูนี้นะฮะอยู่ที่ G-Wallet เป็นวงเงินที่เราเติมเข้าไปและจะไปใช้จ่ายกับสิทธิ์ต่างๆของโครงการของรัฐที่เราได้รับจากแอปเป๋าตังนะครับไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผม ซึ่งวงเงินนี้นะฮะ ของ G-Wallet นี้เราเติมเข้าไปเราก็สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับเพราะว่าเป็นเงินของเราท่านผู้ชมเป็นเงินของเราโดยเราถอนไปที่โอนโอนไปที่ธนาคารของเรานะครับเป็นบัญชีปลายทางเป็นเบอร์บัญชีของเราก็ได้หรือว่าเป็นบัญชีของคนอื่นก็ได้เพราะว่าเป็นเงินของเราที่เติมเข้าไปเราจึงมีสิทธิ์ที่จะถอนออกมาแล้วก็โอนให้คนอื่นหรือว่าชำระบิลชำระค่าไฟต่างๆได้นะครับผม ส่วนวงเงินนะครับที่อยู่ในเมนูคนละครึ่งนะครับเป็นเมนูสีส้มวงเงินในส่วนนั้นนะครับเป็นวงเงินที่เราได้รับสิทธิ์จากการลงทะเบียนเข้าไปนะครับผมวงเงินนั้นนะครับไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับแต่ว่าจะสามารถใช้สิทธิ์ตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขที่เราได้ลงทะเบียนไปนะครับเราสามารถใช้สิทธิ์ได้ตามนั้นนะครับผมแต่ว่าถอนออกมาเป็นเงินสดไม่ได้นะครับผมอันนี้เน้นย้ำนะครับและถ้าหลายคนนะครับยังมีความสับสนว่าเอ๊ะ บางคลิปออกไปแล้วถอนออกมาเป็นเงินสดได้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับบริบทของแอปเป๋าตังว่ามันจะมีสองวงเงินด้วยกันนะครับก็คือเมนู G-Wallet ที่เราเติมเงินเข้าไปนะครับผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ ที เอ็ม คิว อาร์ Code สแกนจ่ายหรือว่าผ่านช่องทางธนาคารต่างๆนะครับ เมนูนั้นเงินวงเงินนั้นที่เราเติมเข้าไปสามารถถอนออกมา เข้ามายังบัญชีของเราได้หรือว่าโอนให้บัญชีคนอื่นได้ ชำระบิลค่าน้ำค่าไฟได้ อันนั้นคือเงินของเราเนาะส่วนวงเงินที่อยู่ในเมนูคนละครึ่งนะฮะ เมนูยิ่งใช้ยิ่งได้ วงเงินนั้นใช้ตามสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์เท่านั้น ไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ให้ทำความเข้าใจกันตามนี้ด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชม หากมีคำถามข้อสงสัยอย่างไร ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ครับ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบด่วนสรุปว่า เอ้ยถอนออกมาเงินถอนออกมาได้นะที่แอปเป๋าตัง และไม่ได้ดูวงเงินข้างในว่าเป็นวงเงินไหนนะครับ ต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามแฟนเพจของใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อเผยแพร่ข่าวสารที่ดี สิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับกับผม Mainy Channel ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ